คือแค่ชุบน้ำแล้วก็เช็ดไปในคราบที่ติดอยู่กับกระจกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วปรากฏว่าพอโพสต์ปุ๊บมีแต่คนสนใจ
อือฮึ
ค่ะ
ก็เอามาโพสต์ขายนี่แหละห้าร้อยชิ้นหมดตั้งแต่ของยังไม่มา
เฮ้ย
ก็เลยสั่งอีกอ่ะสั่งไปที่พันชิ้นก็หมดสามพันชิ้นหมด
เฮ้ย ค่ะ
อืม
อ่าห้าพันก็หมดไปเป็นหมื่นเป็นแสน
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่ใช่ธรรมดาละ
เออ
เออนะคะ ก็เลยแบบว่ากลับมาเป็น Missus Wow แล้วก็ตอนนี้คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
Missus Wow ก็เป็นลิขสิทธิ์เดียวในเมืองไทย
พอกลับมาในเมืองไทยยอดขายที่บอกเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนั้นไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ขายไปประมาณเจ็ดล้านก้อนไปแล้ว
โอ้ยตอนนี้เหรอคะ
เกิน
เกินไปแล้วค่ะ
โอ้
หนึ่งปียอดขายตอนนี้อยู่ที่สิบสามล้านก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณบอกเพิ่งขายหนึ่งปี แต่ยอดขายสิบสามล้านก้อน
ใช่ ใช่ใช่
คือมันเป็นการซื้อซ้ำอะเนาะ
ใช่
ใช่
ใช้ดีแล้วก็บอกต่อๆกัน
ใช่
พื้นผิวแบบไหนบ้างคะที่เหมาะสมกับเขา
อ่าพื้นผิวที่อย่างเช่นอ่ะคราบห้องน้ำ
ค่ะ
คราบกระจกเช็ดได้นะ
อ่า
อืม
คะตามห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะพื้นอ่าโซฟาหนัง
อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็ตามร่องยาแนวอย่างเงี้ยเช็ดได้
อ่า
อืม
อย่างรถรถที่แบบว่าไปติดสีกับสีอื่นมาไปเบียดมาอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ เฮ้ย ถ้าพูดกันแบบนี้มันไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่า
ค่ะ
ในคลิปนี่โอ้โหดูสิ คือมันขจัดได้ขนาดไม่ต้องใช้น้ำยาเลยเห็นปะ
ดีจัง
ดีมาก
เกลี้ยงขนาดนั้นเลย
เออ
อืม
ยังไงล่ะ อยากได้ยัง
อยากได้แล้ว
อยากได้มาก
ต้องยอมรับแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยแบรนด์ขยายจนสามารถตั้งเป็นกองทุนที่ปลดหนี้กับตัวแทนเห่รอ
ใช ค่ะทำกองทุนตัวนี้มาประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะแล้วก็สามารถปลดหนี้ให้ตัวแทนได้กว่าร้อยชีวิต
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
พลิกชีวิตกับมิสซิลวาว
ขายดีด้วยได้ทำบุญด้วย
ใช
อื
อ่า
่ค่ะ
ม
พูดมาขนาดนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมนะคะ พี่ปุ้ยยังอยากจะใช้เลย อยากรู้ราคาค่ะ
ราคาปกตินะสิบชิ้นสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ย
แต่วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
สิบชิ้นสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
พร้อมเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ
อ่า
อ่าส่งฟรีค่ะส่งฟรีทั้งเก็บตังค์ปลายทางแล้วก็ทั้ง
ค่ะส่งฟรีให้ด้วย
อี เอ็ม เอส
ปกติสิบชิ้นจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบวันนี้ตั่ดเศษๆไปเหลือสามร้อยห้าสิบใช่
ใช ใช่ค่ะ
ก็ไม่แพง
อุ้ยเอาซื้อแบบสิบชิ้นกะซื้อไปทำเล่นๆแบบว่าใช้งานในบ้านเราแต่เราเป็นตัวแทนได้เลยอ่ะ
ด้วย ใช่ต่อยอด ใช่ต่อยอดธุรกิจให้ด้วย